เซเลบขวัญใจชาวเน็ตล่าสุดต้องนี่เลย หมูเด้งฮิปโปตัวตึงที่ใครเห็นก็หลงรัก และนี่คือ หก เรื่องควรรู้ก่อนตามมาดู หมูเด้ง ข้อที่ หนึ่ง หมูเด้งเป็นฮิปโปแคระสาวน้อยตัวตึง เกิดวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้อายุ สอง เดือนแล้ว ข้อที่ สอง หมูเด้งเป็นลูกของแม่โจน่าอายุ ยี่สิบห้า ปี และพ่อโทนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็มีพี่สาวชื่อพะโลและหมูหวาน รวมไปถึงพี่ชายที่ชื่อหมูตุ๋นข้อที่ สาม หมูเด้งเป็นชื่อที่ชนะการโหวตจากทั้งหมด สาม ชื่อ นั่นก็คือหมูเด้ง หมูแดง และหมูสับ ข้อที่ สี่ ที่เห็นหมูเด้งดูเกลี้ยวกล่อมขี้วีน คือจริง ๆ แล้วน้องไม่ได้โมโหหรืออารมณ์เสียนะ มันเป็นพฤติกรรมของฮิปโปเด็กทุกตัว ข้อที่ ห้า หมูเด้งจะติดแม่มากๆ แม่ไปไหนน้องไปด้วยตลอด เพราะน้องยังเด็กและยังกินนมแม่อยู่ และแม่โจน่าไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ลูก ยกเว้นเวลากิน ฉะนั้นใครอยากไปเจอหมูเด้งตอนดีดๆแนะนำไปตอนแม่กินอาหาร แปดถึงเก้าโมงเช้า พี่เลี้ยงก็จะมาทำความสะอาดและอาบน้ำด้วย กับช่วงบ่ายสองไม่เกินบ่ายสามมาช่วงเวลาเนี่ยเห็นน้องดีดเด้งแน่นอน ข้อที่ หก ฮิปโปใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำจะขึ้นมาเฉพาะเวลากินอาหาร และใช้เวลาส่วนมากในการนอน ฉะนั้นใครไปเจอน้องและแม่นอนอยู่ ไม่ควรโยนของหรือน้ำเข้าไป และไม่ควรเคาะหรือตะโกนเสียงดัง รบกวนการนอนของน้องและแม่ ถ้ามาเจอตอนน้องนอนอยู่ ก็แวะไปดูสัตว์อื่นๆก่อน แล้วค่อยมาดูน้องดีดตามเวลาที่บอกไปนะ แถมให้อีกข้อ เนื่องจากฮิปโปแคระตอนเด็กเนี่ยจะโตไวมากๆ ฉะนั้นใครอยากมาเจอน้องที่ยังน่ารักแบบดีดๆเด้งๆ ก็ให้รีบมานะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ยังไงก็ช่วยกันแชร์เพื่อเป็นข้อมูลให้กับทุกๆ คน จะได้เป็นนักท่องเที่ยวที่ดี ไม่รบกวนสัตว์กันนะครับ ใครมาแล้วเจอน้องเด้งดีดแบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ และในครั้งหน้าไว้อิสระไปเจอข้อมูลอะไรมาอีก ก็จะมาบอกทุกคนนะครับ กดหัวใจกดติดตามไว้ได้เลย